ถามว่าฟอร์มน่าประทับใจไหม ก็คงต้องตอบว่าไม่ แต่ถามว่า ชนะแล้วก็ต้องยินดีไหม ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะ 3 คะแนนแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมาแล้วนะครับ กับนัดเปิดบ้านเจอเบิร์นลีย์น้องใหม่จากแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งความจริงเบิร์นลีย์ไม่ใช่ชื่อน้องใหม่ขนาดนั้นหรอกเป็นน้องเขาเรียกว่า เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ลงขึ้นลงขึ้นลง <laughs> เป็นอย่างนี้เลยไปนะครับสำหรับเบิร์นลีย์นะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นทีมที่ก็เรียกว่าคุ้นๆเคยๆกันมาแหละนะฮะ ก็ เราก็จะรับทราบกันดีว่าเบิร์นลีย์ในยุคสมัยหนึ่งก็จะเป็นเบิร์นลีย์แบบ direct football นะฮะเออาเออาโยนเออาเออาโยนเออาเออาโมงเออาเออาโมงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ถามว่าเขาก็ปรับแล้วล่ะ คือมันก็ต้องเป็นไปตามเขาเรียกว่านะช่วงเวลาเนาะของ เทรนฟุตบอลแหละนะครับ เขาก็เล่นภาคพื้นมากขึ้นนะฮะ ต่อบอลชุบชับชุบชับอะไรอย่างนี้นะฮะ มี press อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่สิ่งที่ โอเค ถ้าเกิดเราคุยกันในแง่ของฟอร์มทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนะฮะ คือผมอย่างเมื่อกี้ผมบอกไปว่าผมไม่ได้ประทับใจฟอร์มมากนะขนาดนั้นหรอกนะฮะ คือมันก็ยังคงมีคำถามเดิมๆกับอโมริมอยู่ดีนะครับว่าทำไม ยังคงเป็น 3 ตัวหน้ายังเป็นเบอร์ 10 หมดเลย โอเค เข้าใจแหละว่ามันมีคนนึงเป็นส่วนหน้าตัวหลอก แต่ มันก็ <laughs> เซสโก้ยังไม่พร้อมจริงหรอ อ่ะโอเค มีบางคนอาจจะหยอดมาว่าเฮ้ยเซสโก้เนี่ยเขา มีช่วงเวลาตะคริวกินเมื่อ ที่เล่นคาราบาวครับที่ผ่านมาแล้วเราแพ้กิมสบี้ทาวมาเนาะ อันนั้นก็อ่ะโอเค ถ้าเกิดมองในแง่นั้นก็เท่ากับว่าเขาเองก็ถือว่าถูกลากๆมาเหมือนกัน เพราะว่าเขาเล่นตั้งแต่เริ่มเลยแล้วก็ประจบจนกระทั่งถึงช่วง ยิงประตูไอเนี่ยเนาะ ยิงจุดโทษอะเนาะ ก็โอเคอ่ะ ก็พอทำใจได้แล้วกัน แต่อีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมมาตั้งคำถามไว้มานานแล้วล่ะ แล้วก็ผมก็ประกาศ <laughs> ขึ้นบัญชีหนังหมาไปแล้ว นะฮะ กับเดียโกดาโรนะครับ ก็ คือต้องบอกอย่างนี้เดียโกดาโรเนี่ย มันเป็นนักเตะที่ถามว่าเอ็นดูมันได้ไหมมันเอ็นดูมันได้ แต่ปัญหาคือ ฟอร์มมันน่ะ ไม่เคยมีช่วงไหนที่มันแตะจุดพีคเลย หรือกระทั่งเอาอ่ะสังเกตดูถ้าเกิดเมื่อวานอ่ะโอเคทำ assist ได้เนาะ คือเข้าใจว่าทำ assist ได้เราก็ควรต้องดีใจกับน้องมัน แต่ ถามว่าให้ทำแบบเนี้ย ซ้ำๆอ่ะ นัดต่อไป อีกนัดสองนัดน่ะ เป็นไปได้หรือเปล่า ผมไม่ค่อยเชื่อ <laughs> เพราะว่าเหมือนกับ อารมณ์ของไอ้ คือผมรู้สึกว่าถ้าเกิด มันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วสุดท้ายอ่ะ มันจะกลายเป็นภาพบังตา มันจะกลายเป็นเหมือนกับสิ่งที่แบบว่าทำให้โค้ชเชื่อว่า เอ้ย เดี๋ยวมันถ้าเกิดส่งมันลงไป เดี๋ยวมันก็คงจะทำอะไรได้ คือผมรู้สึกว่าเคยมีช่วงจังหวะที่ดาโลเล่นติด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 กันตอนสมัยเทนฮากมั้งผมจำไม่ผิดแล้ว โอ้โห คือ โอเค มันอาจจะมีปีที่ผมเคยบอกไปปีที่มันเหมือนกับมันดูดี โอเค เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมมันนัดกันฟอร์มแย่อะไรอย่างงี้อ่ะ แต่ สิ่งที่เราสังเกตก็คือเหมือนกับนัดไหนมันจะมาก็มา นัดไหนไม่มามันก็คือไม่มาเลย แล้วมันก็ไม่เคยมีพัฒนาการที่น่าชื่นชมไปมากกว่านั้นเลยไง ผมก็เลยรู้สึกว่า เบื่อแล้วอะ <laughs> เอาดาโลออกไปจากสมการนี้ได้ไหมอะนะ อ่ะแต่ก็ทำใจไปเพราะว่ายังไงผมว่าอีก2วันที่เหลือในตลาดนักเตะผมว่ายังไงก็ดาโลคงไม่ได้ไปไหนหรอกครับก็คงอยู่กับทีมเราไปแหละนะครับ แล้วก็รอดูกันว่า โค้ชจะเสี่ยงกับคนคนนี้ไปขนาดไหนนะครับ <laughs> เสี่ยงไปถึงเสี่ยงทางอาชีพด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับ คราวนี้เราพูดถึง ฟอร์มทีมบ้างนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าไอ้3-4-2-1เนี่ย คือไม่ใช่ว่าทีมเราเล่นไม่ได้นะครับ คือทีมเราเล่นได้ แต่ ดันไม่ต่อเนื่องนะฮะ และดันไม่ขยันที่จะเล่น เพราะว่าคือสิ่งที่ผมสังเกตเลย คือเกมไหนถ้าเกิดเราตั้งใจอ่ะแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมที่ตั้งใจต่อเมื่ออะไรไหมต่อเมื่อเราหลุดแพ้ แล้วโดนคอมเมนต์ โดนถล่มอะไรอย่างเงี้ย ทีมมันจะพยายาม up ตัวเองขึ้นมาทีนึง พยายามจะ up ความมุ่งมั่นขึ้นมาทีนึงอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตั้งใจเล่นกันมากขึ้น คือพอตั้งใจเล่นกันมากขึ้นน่ะ ถามว่ามันสามารถ หาชัยชนะให้เราได้ไหม หาได้ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาเช่นเดียวกันคือ โอเค เกมรุกตอนนี้เหมือนจะดูดีขึ้น แต่สิ่งที่เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งคือ เรา เสียโอกาสไปเยอะมาก เราทำอะไรต่อไม่อะไรไปได้เยอะมากๆ เราพาบอลไปหน้าปากประตูคู่แข่งได้เยอะมาก และเราก็ยิงหลุดไปเยอะมากเช่นกัน ยิงหลุดยิงได้ ยิงได้ก็ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้าม หรือบางทีก็ยิงปิ้น บางทีก็ยิงหลุดเสาถากเสาไปอะไรอย่างเงี้ย ชนเสานู่นนี่นั่น คือ เราสิ้นเปลืองโอกาสเยอะมากอย่างที่เมื่อวาน ผู้บรรยายนะฮะซึ่งความจริงก็คือ2แฟนแมนยูทั้งคู่นะฮะคือบอบูแล้วก็ เจ๊ดำมั้งน่าจะผมทำไม่ผิดนะฮะเจ๊ดำนะฮะ ก็ความจริงเมื่อวานอีกหนึ่งความสนุกของการดูฟุตบอลเมื่อคืนคืออะไรไหมคือ รอลุ้นว่า บอบูจะพลุสวัสดออกมาหรือเปล่า ไอ้ <laughs> คือแบบอารมณ์แบบคือโอเคไออาทิตย์ก่อนแวะพูดตรงนี้หนึ่งอาทิตย์ก่อนบิ๊กจ้าก็โอ้โหแบบ บ่นเละเทะเลยบ่นขิงบ่นข่าเลยแบบ <laughs> เดี๋ยวก็วิจารณ์พี่หนวดบ้างเดี๋ยวก็ <laughs> เอาสถิติด้านแย่ๆมาคุยบ้างโอ้โหพี่บิ๊กจ้าแม่งเหมือนผูกใจเจ็บเป็นไงชอบกลนะอ่ะแต่ก็เมื่อวานมาเป็นพี่บูปุ๊บไอเนี่ย ก็มันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นขั้นแบบ พี่บูเฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ยเฮ้ยเราเป็นผู้บรรยายนะเว้ยพี่บูอย่าหลุดนะเว้ย <laughs> แต่ก็มีแต่ไอจังหวะชนะไอคณะจังหวะยิงนำอ่ะมือเหมือนจะมี2จังหวะใช่ป่ะแบบ โอ้โห <laughs> อยากกระดูบอลภาคจากแอฟริกา ลากเสียงแบบ เอบูโบโบ แซวแซวนะครับพี่บู <laughs> น่ารักน่ารักนะครับคนเอาคนที่เป็นแฟนบอลของทีมนั้นมาพากบอลในจังหวะที่ทีมแม่งฟอร์ม อย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห มันก็จะลุ้นหนักหน่อยนะฮะอ่ะโอเคกลับมาพูดเรื่องบอลนะครับเมื่อกี้ผมลืมหน่อยแล้ววะผมลืมแล้วแม่งพาพี่บูโดนลากไปนะฮะคือมันเล่นได้แหละคือผมรู้สึกว่ามันเล่นกันได้แต่มันต้องขยันมันต้องพยายามที่จะช่วยกันเพสช่วยกันบีบซึ่งโอเคเมื่อวานอ่ะคือถามว่ามันเพสบีบแบบหนักหน่วงไหมผมว่ามันยังไม่หนักหน่วงเท่านัดอาร์เซนอลเนาะแต่มันก็มีทิศทางที่ดีขึ้นแต่ผมว่ามันก็อาจจะเป็นความที่เบิร์นลี่เป็นน้องใหม่ประสบการณ์อาจจะยังไม่เยอะหมายถึงนักเตะที่มา ขึ้นมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาจากทาง แชมเปี้ยนลีกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยอาจจะประสบการณ์ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่คุ้นชินกับเวทีพรีเมียร์ลีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เลยยังมีจังหวะบางอย่างที่มันก็ผิดพลาดกันได้อะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เลยความจริงก็มันก็เป็นจังหวะที่มันควรจะต้อง ได้ทีของเราแหละเพราะว่าเมื่อวานสิ่งที่เราเห็นก็คือโอเคถามว่าโดยองค์ทั้งหมดอะทีมเล่นได้ ออกมาเหนือกว่าไหมผมว่ามันก็มีน้ำหนักที่เหนือกว่านิดๆแต่ถามว่ามันมีจังหวะที่เราก็พลาดแบบง่ายๆเหมือนเดิมก็คือจังหวะที่เราแบบส่งเสียนู่นนี่นั่นแล้วก็ทางเบิร์นลี่เขาชิงบอลไปได้แล้วชิงบอลไปได้ปุ๊บกลายเป็นว่าไอ้ทางแดนหลังก็ไม่พร้อมที่จะ จัดเรียงตัวเองให้กลับเข้าสู่ position ที่ควรจะยืนอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าก็เสียโอกาสพลาดพลั้งแล้วก็ถึงจังหวะก็เป็นประตูเลยนะฮะเหมือนผมได้ยินว่าเหมือนเขายิงเข้ากรอบ2ครั้งแล้วก็เป็นประตู2ครั้งนะฮะ หรือมากกว่านั้นไม่แน่ใจนะแต่อันนี้เหมือนสถิติหนึ่งที่ผมได้ยินในเกมบรรยายที่เขาบรรยายเมื่อวานเนี่ยนะฮะคือ งั้นมันเท่ากับเลยว่ามันคือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากทางกองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตู ซึ่งเมื่อวานเราใช้บายินดีนะฮะก็ควรแล้วล่ะที่ต่อบายินดีต้องเป็นมือหนึ่งเลยแหละนะฮะคือโอเคบายินดี ผมจะย้ำว่าบายินดีถ้าเกิดลูกที่เป็นเรื่องของการส่งไปเพื่อมีลุ้นทำประตูหรือการ ส่งบอลไปข้างหน้าแบบ กระโดดไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่า โอเคนะมองในมุมนึงคือบายินดีทำตรงนี้ได้โอเค แต่ไอ้ข้อผิดพลาด ในเชิงรายละเอียดของการเซฟอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บายินดีก็ควรต้องโดน complain เช่นเดียวกันนะฮะคือ และยิ่งคุณแบบอยู่ในจังหวะเอาจริงจังหวะตอนนี้คุณเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่า โอนาน่าก็อยู่ในจุดที่เหมือนกับความไว้วางใจกับโค้ชเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหากันแล้วนะครับผมว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็คุณขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแล้วคุณเหมือนค่อนข้างจะเล่นได้ต่อเนื่องเลยฤดูกาลนี้คือตอนแรกอะผมยังคิดเลยว่า บายินดีเนี่ยมีโอกาสมากที่จะหลุด แล้วก็คงจะต้องไปหาทีมใหม่แต่ตอนนี้ดูทรงแล้วโอเคบายินดีน่าจะต้องอยู่ทีมไปอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นอย่างน้อยแหละนะฮะ ก็คิดว่าอ่ะจังหวะอย่างนี้บายินดีก็ควรจะต้องเก็บ สะสมสิ่งที่ตัวเองทำไว้ได้ดีแต่ขณะเดียวกันไอ้สิ่งที่ไม่ดีตัวเองก็ต้องรีบแก้ซะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมยังมั่นใจนิด เอาใช้คำว่ามั่นใจได้ไหมอาจจะไม่เชิงเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแมนยูไปปิดโกเซเนลัมเมนมาได้จริงๆอ่ะ คราวเนี้ย คุณจะต้องเจอการแข่งขันจากอีกหนึ่งคู่แข่งเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้โอเคโอนาน่าผมว่า โอกาสของเขาอาจจะลงไปเป็นมือ3แล้วแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดเซเนลัมเมนเข้ามาเนี่ยโอเคผมเข้าใจว่าเป็นมือ2แน่ๆแหละแต่ มันก็จะเป็นมือ2ที่มีโอกาสที่จะเสียบตำแหน่งเบอร์1ได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าโดยอะไรต่อมีอะไรซึ่งเขาบอกว่าโดยสถิติของเซเนลัมเมนเนี่ย ถือว่ามีจังหวะเซฟที่น่าสนใจแล้วก็มี จะบอกอย่างนั้นได้ไหมก็ยังไม่เห็นภาพขนาดนั้นแต่มีคนวิจารณ์ว่ามีคนมองว่า มีความจะเป็น DKR คนต่อไปได้ <laughs> คือมีลูกมหัศจรรย์ที่สามารถทำได้อะไรอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันไปถ้าเกิดเราปิดมาได้เนาะแต่ถ้าเกิดปิดไม่ได้คราวนี้มันก็จะเป็นช่วงเวลาทองของบายินดีในสีเสื้อแมนยูแล้วว่าโอเคคุณต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดคุณต้องพยายามที่จะผิดพลาดให้น้อยที่สุดและเมื่อวานเนี่ยโอเคจังหวะลูกแรกอ่ะเหมือนเท่าที่ผมรู้สึกคือมันไม่ได้ มันเป็นอะไรที่พอเข้าใจได้ถ้าเกิดสุดถ้าเกิดมันผู้รักษาประตูจะเซฟไม่ได้แต่จังหวะ2ผมว่า มันยังมีเหลี่ยมที่คิดว่าความจริงบายินดีควรทำได้ดีกว่านี้นะเพราะว่าบอลมันก็ไม่ได้ห่างจาก จุดที่มันเข้าไปมันก็ไม่ห่างจากความเป็นไปได้ที่บายินจะเซฟได้อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะแต่ก็ช่างมันแล้วกันเพราะว่าสุดท้ายทีมเราก็อ่ะใช้คำว่าเรานำเขาตามเรานำเขาตามแล้วเราก็มาปิด ด้วยลูกจุดโทษของบูโน่ที่ก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับหลังจากครั้งก่อนหน้านัดที่เราเจอ เนี่ยผมนี่เป็นช่วงนี้เหมือน เขาเรียกกันนะสล็อตความทรงจำนี้มันจะสั้นมากนะฮะผมลืมแล้วเฉยเลยว่าผม เจอใครมาก่อนหน้านี้นะฮะ จริงๆนะเนี่ยนะอ่ะก่อนหน้าคาราบาวแหละพูดง่ายๆนะครับนัดก่อนหน้าพรีเมียร์ลีกนี่แหละ ขอโทษที่เฮ้ยลืมจริง นะอ่ะก็เอาเป็นว่าคือนัดนั้นก็คือพลาด พลาดจุดโทษนะครับแล้วก็เหมือนก็เลยเป็น อะไรบางอย่างมันเหมือนจุดพลิกแหละที่ทำให้สุดท้ายเราไม่สามารถเก็บชัยชนะในนัดนั้นได้นะครับก็คราวนี้ก็มาเป็นอ่ะโอเคเขาก็มาได้โอกาสแก้ตัวในลูกที่3ที่เราเป็นลูกประตูชัยแหละนะครับก็จบกันไปอย่างนั้นนะครับส่วน2ลูกโอเคอ่ะลูกแรกแม่งก็ กลายเป็นมีมอีกนะฮะ แมนยูทำ2ประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้โดยการทำเข้าประตูตัวเองของฝั่งตรงข้าม <laughs> บันเทิงจังเลยนะฮะแต่ถือว่ามันนับเป็นลูกที่เราได้มันก็ต้องนับแหละนะฮะเขา ทำบอลเข้าประตูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้ goal line ก็แบบโอเค แต่มันเข้าไปเต็มใบขนาดนั้นแล้วผมว่ามันยังไงไม่ต้อง goal line หรอกผมว่าถ้าเกิดมาดูภาพช้ายังไงกูก็ต้องให้ นะฮะ อ่ะส่วนลูกที่โอ้โหก็คือลูกที่ อาจจะเรียกว่าเป็นลูกที่ถือว่าเฮ้ย ปลุก จิตวิญญาณความเป็นเพชฌฆาต เริ่มแล้วใช้คำว่าเริ่มแล้วนะฮะสำหรับเอ็มบูโมนะครับก็คือเอ็มบูโมฤดูกาลที่แล้วนี่เขาแบบโอ้โหแบบ ก็ไม่ธรรมดาก็ถือว่าเป็นดาวซันโวรู้สึกว่าติดอยู่ภายใน top five เลยแหละนะฮะคือก็สูสีดูดีมากับทางไอ้นี่คุณย่าแหละนะฮะก็โอ้โหก็มีจังหวะที่แบบว่าอ่ะ ทำได้แล้วก็โอ้เรียบร้อยนะฮะ ก็สากระใจอยู่เหมือนกันนะฮะก็เอ็มบูโมก็เป็นคนหนึ่งที่เราก็คาดหวังเนาะผลลัพธ์เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเล่นพรีเมียร์ลีกมาแล้วประสบการณ์ก็ไม่ใช่น้อยนะครับแล้วก็ การที่เขาปีสุดท้ายของเขาที่อยู่กับ เนี่ย ทำไมผมมีปัญหาเรื่องความทรงจำว่า <laughs> เขามาจากไหนวะ <laughs> นะ ก็นั่นแหละครับก็รู้สึกว่าโอเคก็ถือว่า อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถึงแม้ว่าเอมบูโมความจริงก่อนหน้านัดคาราบาวเอมบูโมก็ทำประตูได้แล้วล่ะแต่เพียงแต่ ก็บอลมันแพ้อะ <laughs> บอลมันแพ้มันเลยเป็นสิ่งที่เหมือนกับมันก็ถูกเลือนลางความทรงจำไปได้เฉยๆเลยนะครับแต่นัดนี้โอเคชนะได้มันก็ถือว่า เอมบูโมก็สามารถ ก็หวังว่าเอมบูโมจะสามารถเก็บความมั่นใจตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ พาตัวเขาเข้าสู่จุดที่ทำประตูได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะฮะส่วนคุณย่าก็ เสียดายความจริงคุณย่าแต่คุณย่าก็ เป็นนักเตะที่ใช้โอกาสเปลืองเหมือนกันนะ เท่าที่เข้ามาอยู่แมนยูเนี่ยนะฮะคือ ทำดีหลายๆจังหวะแล้วก็สุดท้ายปิดไม่ได้นะครับแต่ก็ความจริงก็เสียหายเหมือนกันกับการที่เขาบาดเจ็บนะฮะก็ไม่แน่ใจ แต่เข้าใจว่าถ้าเกิดเป็นแฮมสตริงก็น่าจะมีเดือน2เดือนเนาะนะฮะเป็นอย่างน้อยนะฮะ อ่ะก็รอดูรอลุ้นกันไปครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ก็ถือว่า อาจจะผ่านไป3นัดอาจจะขึ้นมาสู่จังหวะ top 10 แล้วล่ะ แต่ถามว่าโอกาสที่จะหลุดจาก top 10 กลับไปอยู่ข้างล่างมีไหมก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากกลับมาจากทีมชาติแล้วนะครับก็คือหลังจากที่เขาไปเตะทีมชาติให้2อาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ย ก็จะกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกนัดที่4ซึ่งจะเป็นนัดที่เราไปเจอกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาและ เป๊ป 2.0 เวอร์ชันนะครับ <coughs> ซึ่งน่าจะเป็น <coughs> ก็ เรียกได้ว่าได้คนของอดีตคนของคล็อปนะฮะก็คือ ชื่อเป๊ปเหมือนกันแต่ผมลืมนามสกุลเขาเฉยเลยนะครับ <laughs> เป๊ปไลเดอร์เป๊ปไลเดอร์นะครับเป๊ปไลเดอร์มาเป็น ผู้ช่วยโค้ชนะครับแล้วก็พัฒนาทีมให้แมนซิตี้ในเวอร์ชั่นยุคใหม่เนี่ยก็คือจะมีการปรับวิธีการเล่นที่อาจจะมีความ ไม่รู้มันจะถึงขั้น Red Machine แบบสมัยเจอร์เก้นคล็อปเลยเปล่านะฮะแต่ก็รอดูกันครับแต่ก็คิดว่ายังไง ซิตี้ก็ยังเป็นทีมที่ อันตรายอยู่แน่ๆครับโอเคเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันแหละโอเคถึงแม้ว่าเขาอาจจะพลาดแพ้สเปอร์มาเมื่อนัดที่แล้วเนาะ แต่ก็ยังคิดว่ายังไงคือเป๊ปก็ยังเป็นเป๊ปมาก็ยังคงน่ากลัวอยู่นะครับและหลังจากนั้นอีกนัดหนึ่งเราก็เจอทีมใหญ่อีกเหมือนกันก็คือเจอเชลซีนะครับซึ่งเชลซีตอนนี้พูดตรงๆเลยว่า โอกาสที่จะเสมอเขาง่ายๆผมว่ายากแล้ว <laughs> เชลซียุคนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาละเริ่มกลับมาสู่จุดที่เรียกว่า มีลุ้นอ่ะมีลุ้นแชมป์เลยแหละนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนัดที่ถือว่าเราก็ชนะนะครับเปิดบ้านชนะเบิร์นลีย์น้องใหม่ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครับว่า ลุ้นที่หนึ่งคืออะไรไหม ลุ้นว่าเซสโก้ จะตัวจริงได้ยัง <laughs> ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะตัวจริงได้ยัง นะผมว่าต้องตัวจริงแล้วล่ะมัน ไม่ได้แล้วล่ะไม่ได้คือไม่ได้แล้วมันต้องได้แล้วนะฮะเชสโก้ต้องพร้อมที่จะลงเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแหละเพราะว่าถ้ายังคงจะเล่น เป็นแบบไอเนี่ยสามตัวหน้าเป็นเบอร์10ด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะยังคงสภาพเกมแบบนี้คือโอเคถามว่ามีลุ้นไหมมีลุ้นถามว่ามันมีโอกาสทำไหมมีโอกาสทำประตูไหมมีแต่มันก็จะแบบจนเจียนไปจนเจียนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันต้องพึ่งสัญชาตญาณหน้าเป้าอ่ะในการ ส่องหาจังหวะส่องอ่ะซึ่งเอาจริงๆอ่ะคือผมว่าโอเคตอนเนี้ยที่เราเห็นเนาะเซสโก้ในจังหวะที่ลงมาเป็นตัว สำรองเนี่ย เขาค่อยๆจะแผงฤทธิ์เดชขึ้นมาเรื่อยๆผมว่ายังไงก็น่าจับตามองสำหรับเซสโก้ในฤดูกาลแรกของเขาที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละนะครับผมว่ายังไงก็ต้องน่าจะ ก็คิดว่ามันต้องมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นแหละนะครับเพราะว่าแต่ขอให้แค่อ่ะ ทุกคนเล่นโดยที่มีเขาอยู่ในสมการด้วยไม่ใช่เล่นแบบเห็นแก่ตัวไม่ใช่เล่นแบบกูจะเอาบอลเลี้ยงบุตรเข้าไปแล้วกูก็จะทำเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรนะฮะผมว่าจังหวะแบบนี้มันควรต้องลดลงวันเนี้ยยังเอาจริงไอ้นัดล่าสุดเนี่ยยังเห็นเลยคือก็มีจังหวะเห็นแก่ตัวกันบ้างแหละเมื่อคืนนะฮะแต่ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ก็เล่นด้วยกันมากขึ้นนะฮะก็ขอให้มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วกันแล้วก็พยายามที่จะ up step up scale ความสามารถของตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่าคือคุณจะต้องเจอกับศึกอีกยาวโอเคตอนนี้เราหลุดปิ้วมาจากคาราบาวแล้ว โอเคมันก็ไม่มีข้อกังวลแล้วจนกระทั่งเดี๋ยวคุณต้องไปเจอ ปีหน้ากับ FA ครับนะฮะก็ช่วงระยะเวลา 3-4 เดือนนี้คือคุณก็เก็บเกี่ยว ให้เต็มที่เรื่องของผลการแข่งขันนะครับคะแนนก็ไม่ควรจะหลุดแพ้แบบ วุ่นวายวุ่นวืออ่ะ ไม่คือหลุดได้บ้างแหละผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีหลุดบ้างแต่มันไม่ควรจะหลุดเละเทะอ่ะคือ ให้มันดีขึ้นหน่อยแล้วกันอาโมริมนะปีนี้ก็ ผมก็ยัง ใช้คำว่าผมก็ยังไม่อยากจะเอาคุณออกอ่ะ <laughs> เพราะผมรู้สึกว่าคืออย่างที่บอกหลังสามมันเล่นได้มันแค่ต้องการความสมัครสมานสามัคคีและความเข้าใจ ในรูปแบบการเล่นของนักเตะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นคำถามที่ต้องตั้งไปกับนักเตะเช่นเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันก็ นั่นแหละคือผมก็แค่มองที่ว่าที่ผ่านมาคืออาโมริมก็ดื้อไปหน่อยในการไม่ใช่ดื้อดื้อได้แหละ ว่าต้องเป็นหลังสามเท่านั้นหลังสามเท่านั้นผมแค่ยังแต่ผมก็ยังยืนยันนะถ้าเกิดสมมติว่าในจังหวะที่มัน ฉุกเฉินจริงๆจังหวะที่มัน emergency แล้วอ่ะผมว่าคุณต้องให้ลูกทีมพร้อมที่จะเล่นหลังรูปแบบอื่นๆบ้างหลังสี่ หรือว่าจะยังไงก็ตามแต่อะไรเงี้ยผมว่ามันต้องมีการปรับแปลงปรับอะไรปรับ พลิกแพลงพลิกแพลงสถานการณ์หน้างานได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี ความ ตรงนี้บ้างอ่ะตรงเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มีเลย มันก็เซฟคุณลำบากนะถ้าเกิดมันจะเกิด อาเพศอะไรขึ้นมาอีกหลังจากนี้นะฮะ และนี่คือทั้งหมดของเนิร์ดบอลนะครับกับวันที่เราชนะ เบิร์นลีย์นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ